สงกรานต์สงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาลหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหมคะ ขึ้นชื่อของประเทศไทยเลยนะต้องมีการฉีดน้ำ เวลาเราฉีดน้ำน้ำเป็นยังไง น้ำเป็นยังไงคะ พุ่งออกไปตรงออกไปใช่ไหมแล้วเวลาเราฉีดน้ำเนี่ยนักเรียนเคยเล่นไหมปืนฉีดน้ำ เคยฉีดไปแล้วเล็งไปใส่ไหน ใส่คนใส่หน้าใช่ไหม เวลาเราเล่นปืนฉีดน้ำหรือเล่นอะไรที่มันมีการฉีดอย่า ฉีดไปโดนบริเวณใบหน้านะคะเพราะอะไรหนึ่งใบหน้าของเรามันอ่อนมันเป็นผิวที่อ่อน เดี๋ยวมันแดงเดี๋ยวมันช้ำที่สำคัญมันมีอวัยวะที่สำคัญคือตาฉีดโดนตาไปตาแดงตาบวม ตาบอดเลยนะคะอันตรายไหมลูก อันตรายเดี๋ยวแดงปืนฉีดน้ำ ถ้าสังเกตไหมปืนฉีดน้ำมีทั้งแบบหลายรูแล้วก็แบบรูเดียวใช่ไหม เป็นรูเดียวมันเป็นยังไงเวลาจะฉีดออกไป แรงมันมากไหมไปได้ไกลไหม แรงมันมากไปได้ไกลไหมคะที่มันมีหลายๆรูน่ะ ไม่แต่ถ้าเป็นรูเดียวล่ะ จะฉีดไปแล้วได้ไกลไหม ไกลไหมคะ เป็นรูเดียวฉีดไปได้ไกลไหมลูกไกล ที่มันมีรูมากหรือน้อยที่มันไปได้ไกลกว่า
น้อย
น้อยเพราะอะไรลูก
เพราะมันมีเส้นเดียว
เพราะมัน มีรูน้อย มันมีรูที่น้ำจะพุ่งออกได้น้อยมันไม่แย่งกัน
มันไม่แย่งกัน
แต่ถ้าเป็นฝาที่มันมีรูเยอะๆเป็นยังไง
แย่งกัน
มันมีทางออกของน้ำเยอะใช่ไหมคะ แรงดันที่หรือแรงที่เราบีบเนี่ย
ไปทั่ว
มันก็ มันกระจายไป ลักษณะน้ำละลูกลักษณะน้ำที่พุ่งออกไปเป็นยังไงคะ
ไปเส้น
อ้าวกระจายไปเป็นเส้น ยิ่งเจาะรูมากยิ่
กระจาย
งกระจายถ้ารูเดียวล่ะ ไม่กระจายสองรู แสดงว่าไอ้ที่เป็นหนึ่งที่นักเรียนเจาะรูน้อยเนี่ยแสดงว่ามันมีแรงดันหรือแรงฉีดน้ำมากหรือน้อยกว่า ฮะมากหรือน้อยกว่า มากกว่า ใช่ไหมคะ เหมือนเวลาเราเปิดก๊อกน้ำเวลานักเรียนเปิดเบาๆ เปิดไม่ได้แรง มันก็ออกแบบกระจาย ใช่ไหมใช่ไหมแต่ถ้าเราเปิดแบบฟึ๊บ แรงๆเลยน้ำเป็นยังไง ตรงพุ่งตรงแล้วก็แตกแล้วก็เวลาโดนพื้นก็ แตกกระจายเลยใช่ไหม เหมือน